เอาเอาเอาลมลมลมลงไป สวย ที่จะอยู่ทางเทิงอยู่ข้างใต้นะ เอามานับกันหนึ่งสองสาม เอาหนึ่งสองสาม เอาหนึ่งสองสาม
โอ้โหโอ้โหโอ้โหก่อน
เอาบอกลูกเจ้า
เดี๋ยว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 
เอาเอา หนึ่งสองสาม จะมันจะกันจังไหน
โอ้โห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 
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น เอามาเอามา
เนี่ยได้เมียได้ดิ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยพนันบอล โอ้ยแล้วเมียแล้วเมียแล้วเมียแล้ว
มันขึ้นไงไฟเขาวะ
โอ้ยจะจะจะพี่น้องเลย
เท่ขนาดนั้นเนาะ
เฮ้ย เออเออ จะได้จะได้คลิป โอ้ยเมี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 ย
ครับเธอ
ลบแล้วมุ่นนั่นมุ่นนั่นพี่น้องกันข้างว่าจะของของนี้กัน นี่กัน
ว่ากันถ่ายคลิปยาวพี่น้อง โอ้ยขอโทษอยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้าน คลิปยาวกับน้องนุช
เมียแล้วเมียแล้วเมียแล้วอู้ช่วยได้จะได้คลิปพี่น้องเอ้ยช่วยได้คลิปเนี่ยเมียแตกเมียแตก
ว้าย ว้าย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 
โอ้ยเมียเมียเมีย
เมื่อยหลายเมื่อยหลาย ทุ่มเทขนาดเพื่อคลิป คลิปยาวเลยจ้ะเด้อ ถ่ายคลิปยาวเอาไปทะลง เฮ็ดหลายๆอย่าง แก่นบักแก่นบักอย่างรถกับน้อง เมื่อยแอ้แล้เลยยายอ๋อยกับยายเอี้ยงกับยายนุชน้องนุช บ๊ายบาย แค่นี้แหละจ้า